รบกวนถามอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับอนาคตของการบริจาคโลหิตและเทคโนโลยีใหม่ค่ะ
ครับผมสำหรับเรื่องของการบริจาคโลหิตนั้นยังคงต้องมีต่อไปอีกหลายสิบปีเลยครับถึงแม้ว่าจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตเลือดเทียมหรือว่าการเอาสเต็มเซลล์มาเพาะเลี้ยงเป็นเลือดในหลอดทดลองเพื่อใช้ทดแทนแต่ว่ามันยัง มีข้อจำกัดเรื่องของทรัพยากร จากพวกที่ผลิตเลือดเทียมเนี่ยแค่ซีซีเดียวนะครับราคาเป็นแสนเลยสูงมากเข้าไม่ถึงเฉพาะประเทศไทยน่าจะเข้าไม่ถึงแน่ๆนะครับอีกวิธีนึงก็คือเลือดเทียมที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาอันเนี้ยอยู่ในร่างกายเราได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็ไม่สามารถทดแทนคนไข้บางกลุ่มได้นะครับดังนั้นการบริจาคโลหิตยังสำคัญและก็จำเป็นแต่ปัญหาที่เราเจอคืออะไรตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็อัตราการเกิดของเด็กใหม่ๆเนี่ยลดลงค่อนข้างน้อยมาก ปัญหาที่เราต้องเจอก็คือ ผู้สูงอายุที่มากขึ้นเนี่ยจะมีโรคประจำตัวมากขึ้นบางอย่าง ที่อาจจะต้องใช้เลือดด้วยนะครับอย่างเช่นบางคนก็จะเจอเรื่องของอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งมากขึ้นต้องรับยาเคมีบำบัดหรือว่าโรคของเกี่ยวกับพวกไขกระดูกฝ่อไขกระดูกเสื่อมที่จะเจอในผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็ต้องรับเลือดนะครับหมายถึงว่าการที่ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยฝั่งใช้เลือดก็จะมากขึ้นฝั่งหาเลือดก็ลดลงเหมือนกันเพราะตอนนี้เราจะแคปอายุไว้ไม่เกินที่70ปีนะครับทั้งประเทศทั่วประเทศเลยนะครับผม แต่ว่าบางครั้งพอบริจาคจริงๆเนี่ย บางที่อาจจะไม่ถึง70ปีก็ได้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละศูนย์รับบริจาคโลหิตว่าเขาประเมินผู้สูงอายุได้แค่ไหนถ้าอย่างบางที่ที่ไม่มีคุณหมอและพยาบาลที่เชี่ยวชาญอยู่ตรงนั้นคอยคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้ารับจนถึง70ปีอาจจะแค่แคปไว้ที่65ปีนะครับเพราะว่า ผู้บริจาคโลหิตที่สูงอายุบางทีจะเริ่มมีโรคประจำตัวมากขึ้นแล้วหรือบางคนอาจจะมีภาวะทางหัวใจซ่อนอยู่และไม่แสดงอาการก็ได้นะครับจริงๆก็ต้องมีการประเมินผู้บริจาคโลหิตอย่างรอบด้านก่อนที่จะบริจาคโลหิตด้วยเพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ให้และก็ผู้รับครับผม